สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปดูประวัติศาสตร์ สงครามตีเมืองเชียงตุงครั้งที่หนึ่ง พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ก่อนอื่นจะต้อง ย้อนเท้าความไปถึงก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะเกิดสงคราม ในพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ้ามหาวัง เจ้าแสนหวีฟ้า เมืองเชียงรุ่งถึงแก่อสัญกรรม เจ้าหม่อมสุชาวันราชบุตร เจ้าสุจวันหรือราชบุตรไทยรบพม่าเรียกเจ้าสารวัน จดหมายเหตุเรื่องทัพเชียงตุงเรียกย่อว่าราชบุตร โอรสของเจ้ามหาวัง ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเชียงรุ่งแทน เจ้าสุชาวันตั้งน้องชายของตนชื่อว่าออนนาวุธหรืออรัมมาวุธะ เป็นอุปราชา ฝ่ายเจ้ามหาน้อยซึ่งไปถึงแก่อสัญกรรมที่เมืองสอนั้นยังมีโอรสคือเจ้าหน่อคำ พศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เจ้าหน่อคำยกทัพเข้ามาโจมตีเมืองเชียงรุ่งเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ โดยร่วมมือกับพญาหลวงช้าง พญาหลวงชนะฤาชัย พญาจุ้มคำ เจ้ามหาขนาน เจ้าชัย เจ้ามหาชัยเมืองพงพา ตัวเจ้าหม่อมสุชาวันราชบุตรกับอุปราชาไปเมืองลา แล้วทำทีไปต้อนรับเจ้าหน่อคำเข้ามาเมืองเชียงรุ่งอยู่ได้หกวัน เจ้ามหาชัยกับพญาแสนเชียงรา จับพญาหลวงช้าง พญาหลวงชนะลือชัย พญาจุ้มคำ เจ้ามหาขนาน เจ้าชัยฆ่าเสีย แล้วเชิญเจ้าหม่อมสุชาวันราชบุตรกับอุปราชากลับมาครองบ้านเมืองตามเดิม แต่เจ้าหน่อคำหนีไปอยู่ ข่ากุย ที่ผาผึ้งเกลี้ยกล่อมข่าได้สองพันคน จะมาตีเมืองวังมหาชัยจัดให้นายพรหมวงศ์พี่เขยคุมไพร่ เมืองพงหนึ่งร้อยเจ้า สุชาวันราชบุตรให้พระยาแสนเชียงราเป็นแม่ทัพคุมทัพหกพันยกไปรบเจ้าหน่อคำ เจ้าหน่อคำพ่ายแพ้หลบหนีไปอยู่เมืองเชียงตุง เจ้าหน่อคำนำกำลังเชียงตุงขึ้นมาตีท่าลอเมืองพาน พญาแสนเชียงรายคุมไพร่พลออกมารบตีกองทัพเจ้าหน่อคำแตกกลับไป เจ้าฟ้ามหาขนานแห่งเมืองเชียงตุงส่งความลงไปบอกแก่พระเจ้าแสกแมงที่เมืองอังวะ เจ้าหน่อคำมอบเงินให้แก่ทางราชสำนักพม่า พระเจ้าแสกแมง ให้หาตัวเจ้าหม่อมสุชาวันราชบุตรมาเข้าเฝ้า แต่เจ้าหม่อมสุชาวันราชบุตรไม่ยอมไป พระเจ้าแสกแมงจึงตั้งให้เจ้าหน่อคำเป็นเจ้าเมืองเชียงรุ่งแทน พศสอง พันสามร้อยแปดสิบสี่ เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรปรึกษาท้าวพญาให้อุปราชาอารัมมาวุธะ นางปิ่นแก้วมารดาและนางแว่นแก้วน้องสาวลงไปเข้าเฝ้าแทนแต่ถูกกักตัวไว้ พระเจ้าแสกแมงมีพระราชโองการให้จักกายหลวงมองชินแห่งเมืองหมอกใหม่แม่ทัพพม่า ณ ขามมองโซ ณ ขามเนมโย ณ ขามจันทบุรี มองตาลียกทัพจำนวน สามพัน คนมาตีเมืองเชียงรุ่งและนำเจ้าหน่อคำขึ้นครองเมืองในพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบห้า เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรหลบหนีไปฝ่ายพม่ากับ จีนเจรจาตกลงกันเรื่องจะให้เจ้าหน่อคำเป็นเจ้าแสนหวีฟ้าเมืองเชียงรุ่งไม่สำเร็จ เมื่อปรึกษาท้าวพญาก็ไม่ยอมให้เป็น พม่าให้ไปจับพญาหลวงสิงหชัยยา พญาหลวงวอชูเมืองแสนฆ่าเสีย ฝ่ายจีนจึงสนับสนุนให้เจ้ามหาชัยเมืองพงยกทัพเข้ายึดเมืองเชียงรุ่งคืนให้แก่เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรได้สำเร็จ เจ้าหน่อคำหลบหนีไปยังเชียงตุง พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบหก เจ้าฟ้ามหาขนานเมืองเชียงตุงให้เจ้าเมืองกาดผู้บุตร กับพระยาหลวงราชวังณขามจันทบุรีนำกำลังมาตีเมืองลอง มหาชัยยกทัพไปช่วย เจ้าเมืองกาดถูกปืน คาบศิราที่หนึ่งแตกถอยไป มองตาลีทูลพระเจ้าแสกแมงว่าเจ้าเมืองเชียงรุ่งเจ้าเมืองพงไม่ได้คิดกบฏ แต่เพราะเจ้าหน่อคำกับฝ่ายพม่าจับขุนนางเมืองเชียงรุ่งฆ่าและกดขี่พลเมือง จีนจึงให้เมืองสิบสองปันนาสู้รบกับกองทัพพม่า พระเจ้าแสกแมงจึงปล่อยตัว อุปราชาอารัมมาวุธะนางปิ่นแก้วมารดาและนางแว่นแก้วน้องสาวแต่ให้อยู่เมืองอังวะก่อน แล้วให้จับตัวจักกายหลวงมองชิน ณ ขามมองโซ ณ ขาม เนมโย ณ ขามจันทบุรี ประหารชีวิตที่เมืองนาย พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรให้พญาหลวงอริจปัญญาพญาหลวงชัยสงคราม นำเครื่องราชบรรณาการลงไปถวายณเมืองอังวะ พระเจ้าแสกแมงจึงยอมรับเจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรเป็นเจ้าเมืองเชียงรุ่ง อุปราชาอารัมมาวุธะ นางปิ่นแก้วมารดา นางแว่นแก้วน้องสาวจึงได้กลับคืนสู่เมืองเชียงรุ่ง ภายหลังเจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรกับเจ้ามหาชัยเกิดขัดแย้งกัน เจ้ามหาชัยตีเมืองเชียงรุ่งแตก เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตร กับอุปราชาอารัมมาวุธะหนีไปอยู่บ้านว้า ต่อมาเจ้ามหาชัยงาคำโอรสเจ้ามหาน้อยอ้างว่าจีนให้ตนเป็นเจ้าเมืองเชียงรุ่ง ให้เจ้ามหาชัยเมืองพงไปรับ เจ้ามหาชัยไม่ยอมไป เจ้ามหาชัยงาดำจึงยกทัพข่ากุยมาเมืองเชียงเจิง เมืองเชียงเจิงแต่งขุนนางออกไปรับ เจ้ามหาชัยงาดำจับขุนนางฆ่าหนึ่งคน เจ้าเมืองเชียงเจิงออกสู้รบกับเจ้ามหาชัยงาดำแตกพ่ายไป พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ เจ้ามหาชัยงาดำนำทัพตีเมืองวังเมืองงาดเมืองเชียงเจิงแล้วไปต่อสู้กับอุปราชาที่บ้านว้า เจ้ามหาชัยงาดำถอยไปเมืองแช่ เจ้ามหาชัยให้เจ้าพรหมวงศ์นำทัพไปตีเจ้ามหาชัยงาดำแตก แล้วไปเชิญเจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตร อุปราชาอารัมมาวุธะกลับมาครองบ้านเมือง พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้ามหาชัยงาดำกับเจ้าหน่อคำร่วมมือกันยกทัพมาเผาเมืองเชียงเหนือ เจ้ามหาชัยกับอุปราชาขึ้นไปรบที่เมืองยางสู้รบจนแตกพ่ายและเข้าพักไปเมืองเชียงเหนือเมืองเชียงใต้ แต่กองทัพเจ้าหน่อคำเจ้ามหาชัยงาดำยกทัพเข้ายึดเมืองเชียงรุ่งได้ เจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรหนีมาอยู่เมืองรำ เจ้ามหาชัยพาเจ้าหม่อมสุชาวรรณราชบุตรกับอุปราชามาอยู่เมืองพง กองทัพเจ้าหน่อคำ เจ้ามหาชัยงาดำตามมาตีเมืองพง เจ้าสุชาวรรณราชบุตรหนีไปเมืองพม่า ส่วนอุปราชอารัมมาวุธะรวมทั้งมารดาคือนางปิ่นแก้วและน้องสาวคือนางแว่นแก้ว เดินทางลี้ภัยมาที่เมืองหลวงพระบาง เจ้าสุขเสริมกษัตริย์แห่งหลวงพระบางจึงส่งตัวอุปราชออนนาวุธนางปิ่นแก้วและนางแว่นแก้วลงไปที่กรุงเทพเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้ามหาชัยเมืองพงหลบหนีมาอยู่ที่เมืองภูคา ซึ่งเป็นเขตแดนของเมืองน่าน เจ้าเมืองน่านจะส่งตัวเจ้ามหาชัยลงมาที่กรุงเทพ เจ้ามหาชัยไม่ยอม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ามีพระราชโองการให้พระยาศรีสหเทพเดินทางขึ้นไปเกลี้ยกล่อมเจ้ามหาชัยเมืองพง เจ้ามหาชัยเมืองพงจึงยอมเดินทางลงมาที่กรุงเทพในที่สุด การจัดเตรียมทัพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ามีพระราชดำริว่า เจ้านายเมืองไทลื้อเชียงรุ่งสิบสองปันนา มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารควรต้องจัดทัพไปยึดเมืองเชียงรุ่งคืนให้แก่เจ้าสุชาวรรณราชบุตร แต่หนทางยกทัพไปเมืองเชียงรุ่งนั้นต้องผ่านเมืองเชียงตุงก่อน หากจะยึดเมืองเชียงรุ่งได้ต้องยึดเมืองเชียงตุงก่อน เมืองเชียงรุ่งนี้ถ้าตัดเมืองเชียงตุงเสียได้ก็จะเป็นสิทธิ์ฝ่ายเรา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้ามิได้ทรงแต่งทัพกรุงเทพเข้าตีเมืองเชียงตุงโดยตรง แต่โปรดให้ทางหัวเมืองล้านนาเป็นผู้รับผิดชอบ จึงทรงมีท้องตรามีพระราชโองการให้พระยาเชียงใหม่มหาวงศ์เจ้าเมืองเชียงใหม่เกณฑ์ทัพเมืองเชียงใหม่ ห้าพัน คน เมืองลำพูน หนึ่งพันห้าร้อย คน เมืองลำปาง หนึ่งพัน คนขึ้นไปโจมตีเมืองเชียงตุง พระยาเชียงใหม่มหาวงศ์จึงจัดทัพขึ้นตีเมืองเชียงตุงดังนี้ พระยาอุปราชพิมพิสาร พระ พระยารัตนเมืองแก้ว นายหนานธรรมปัญโยและนายน้อยดาวเรืองเมืองลำพูนยกทัพขึ้นไปทางเชียงราย ฝ่ายเมืองเชียงใหม่พระยาราชบุตร นายน้อยพรหม นายหนานสุริยวงศ์ นายน้อยมหาวงศ์ นายน้อยมหาพรหม นายน้อยเทพวงศ์ ฝ่ายเมืองลำพูน พระยาอุปราช พระยารัตนเมืองแก้วและพระยาราชบุตร ทัพนี้ยกไปทางเมืองศาสตร์ กองทัพเชียงใหม่และลำพูนยกทัพไปในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม กำหนดถึงเมืองเชียงตุงพร้อมกันในเดือนมีนาคม เชียงใหม่ตีเมืองเชียงตุง ทัพของพระพระยาราชบุตร นายน้อยมหาพรหมและนายหนานสุริยวงศ์ยกทัพไปตีเมืองศาสตร์ได้สำเร็จ จากนั้นนายน้อยมหาพรหมและนายหนานสุริยวงศ์ยกทัพแยกไปตีเมืองก๊ก พระยาราชบุตรและทัพเมืองลำพูนเข้าตีเมืองปางซาได้สำเร็จ ทัพเชียงใหม่ลำพูนแยกย้ายกันไปตีเมืองบริวารต่างๆของเชียงตุงได้แก่ เมืองแจง เมืองมาง เมืองภู เมืองเลน เมืองเพียงได้จนหมดสิ้นแล้วจึงยกทัพเข้าโจมตีประชิดเมืองเจียงตุง พระยาอุปราชพิมพิสารนำทัพทางเชียงรายให้พระยารัตนเมืองแก้วไปตีเมืองพยาก นายธรรมปัญโยไปตีเมืองเลน ส่วนตัวพระยาอุปราชพิมพิสารเองนั้นไปเกลี้ยกล่อมเมืองยอง ให้เข้าสวามิภักดิ์ เมื่อเมืองยองยอมสวามิภักดิ์แล้ว อุปราชพิมพิสารจึงตั้งมั่นอยู่ที่เมืองยอง ฝ่ายพระยาราชบุตร นายน้อยมหาพรหมและนายหนานสุริยวงศ์ซึ่งยกทัพเข้าโจมตีเมืองเชียงตุงนั้นเจ้าฟ้ามหาขนานแห่งเมืองเชียงตุง ยกทัพไทยเขินออกมาสู้รบ เจ้าเมืองขากบุตรของเจ้ามหาขนานเสียชีวิตในที่รบฝ่ายเชียงใหม่ยกทัพเข้าประชิดประตูเมืองเชียงตุงไม่สามารถทลายประตูเมืองเข้าไปได้เนื่องจากขาดกำลังสนับสนุน ทัพของพระยาอุปราชพิมพิสารไม่มาตามนัด พระยาอุปราชยังคงปักหลักอยู่ที่เมืองยอง นายน้อยมหาพรหมที่เชียงตุงส่งคนมาเร่งให้พระยาอุปราชยกทัพไปหนุนที่เชียงตุง ปรากฏว่าพระยาอุปราชไม่ไป พระยาราชบุตรและนายน้อยมหาพรหมสู้รบกับเมืองเชียงตุง จนหมดสิ้นกระสุนดินดำยังไม่ได้เมืองเชียงตุงจึงล่าถอยกลับมา บทสรุปของสงครามครั้งนี้ แม้ว่าทางฝ่ายล้านนา เชียงใหม่จะเคยมีประสบการณ์การทำสงครามกับเชียงตุงหลายครั้ง เคยตีเมืองเชียงตุงได้เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบห้า แต่ความขัดแย้งภายในวงเจ้าเจ็ดตนเชียงใหม่เป็นอุปสรรค ทำให้การโจมตีเมืองเชียงตุงในพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นี้ ไม่ประสบความสำเร็จ ประกอบกับเจ้าฟ้ามหาขนานเมืองเชียงตุงมีประสบการณ์สงครามกับล้านนาและพม่าหลายครั้ง จึงสามารถป้องกันเมืองเชียงตุงไว้ได้ พระยาเชียงใหม่มหาวงศ์เจ้าเมืองเชียงใหม่ มีใบบอกลงมากรุงเทพ มากล่าวโทษพระยาอุปราชพิมพิสารว่าไม่ช่วยเหลือในการทัพ และขอพระราชอภัยโทษว่าพระยาเชียงใหม่จะขอยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงด้วยตนเองอีกครั้ง และขอให้ทางกรุงเทพแต่งทัพขึ้นไปสนับสนุนและให้ฝ่ายเมืองน่านเข้าช่วยร่วมด้วย ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร การจึงระงับไปก่อน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่